ชุดธนบัตรที่ระลึกเนื่องในพิธีเปิดสายออกบัตรธนาคาร ธนาคารแห่งประเทศไทย วันที่ 15 ตุลาคม ปี 2550 นะคะ ชุดนี้คุณประกรณ์ได้ส่งมาขายค่ะ โดยตกลงราคาไว้กับแอดมิน 004 นะคะ มูลค่าของชุดนี้นะคะ สูงถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวค่ะ โดยคุณประกรณ์นะคะจะส่งมาพร้อมกับเล่มแดงแบบนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะ ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยแบงค์1,000 บาทนะคะ แบงค์500 บาทค่ะ แบงค์100 บาทนะคะ แบงค์50 บาท และแบงค์20 บาทค่ะ โดยที่ชุดนี้นะคะเป็นแบงค์ตัวอย่างทั้งหมดเลยค่ะ สังเกตยังไงนะคะ ทุกแบงค์นะคะจะเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด และจะมีคำว่าตัวอย่างติดอยู่ตรงหน้าแบงค์ค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่มีชุดธนบัตรตัวอย่างแบบนี้นะคะ แล้วสนใจอยากจะขายทางเรายินดีรับซื้อค่ะ ราคามาตกลงกันก่อนได้นะคะ ใครที่มีสามารถติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ยืนยันว่าร้านปาหนันรับซื้อจริงค่ะ จุจ้าจุจ้า